สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถสวยพร้อมใช้งาน 1 คันนะครับ สวย 1 ใน 100 คัดพิเศษมาฝากอีกแล้วนะครับ ตัวนี้ Honda City ปี 2009 นะครับ เป็นตัวท็อปสุดเลยครับ รถสภาพสมบูรณ์นะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ อยู่มีนบุรีนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ ผ่อน 3,600 โดยประมาณนะครับ ผ่อนได้ 6 ปีนะครับสำหรับใครที่เครดิตดีก็ออกรถ0บาทนะครับ เน้นเอาไปใช้งานนะครับ รถสวยไม่เคยชนนะครับ ชุดแต่งรอบคัน สีสวยเต็มเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆนะครับ ขับดีสุดๆนะครับสำหรับคันนี้มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ไมล์แท้ 180,000 กิโลเมตรนะครับ รถสวยสมบูรณ์สุดๆเลย ใครหารถใช้งานนะครับ ผ่อนชิวๆเอาไปใช้งาน อำนวยความสะดวกเดินทางใกล้ไกลสะดวกปลอดภัยนะครับ ผ่อนโดยประมาณนะครับ 3,600 นะครับ ผ่อน 6 ปี ใครจะผ่อน 5 ปี ก็ประมาณ 4,100 นะครับ 4,000 ต้นๆ รถสวยครับ สีสวยเต็มเลยนะครับ ภายในงามๆครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อป เซ็นทรัลล็อกแอร์แบ็กนะครับ ภายในเบาะผ้าสภาพสวยมาจากโรงงานก็ประมาณนี้นะครับ เป็นเบาะผ้าเลยนะครับ รถพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอน พร้อมขับพร้อมขาย ใครกำลังหารถใช้งานนะครับ 169,000 บาทนะครับ 169,000 บาทนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยครับ รถสวยรถคัดเช็คเก็บงานมาเรียบร้อยนะครับ ที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจนะครับ จะสดจะผ่อนเตรียมตัวนะครับ แต่ถ้าเน้นเอาไปใช้งานสภาพนี้ราคานี้คุ้มแน่นอนนะครับ รถสวยครบจบเอาไปใช้งานนะครับ ไม่มีชนเลยนะครับ ไม่เคยชนและก็ไม่เคยแก๊สนะครับ รถสวยสภาพดีๆนะครับ นี่เลยครับ ขับดีมากๆนะครับ ชุดแต่งสวยๆ สภาพครบจบ ไม่เคยชน ไม่เคยแก๊ส สีสวยเต็ม ปี 2009 นะครับ สวยเกรด A นะครับ ตัวท็อปเครื่อง 1,500 เลยครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับมีนบุรี สมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทางนะครับ จัดส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับ รับประกันได้รถแน่นอนครับ หรือเครดิตดีจะผ่อนเอาไปใช้งานก็สบายๆนะครับ เน้นเลยครับ คุ้มแน่นอนราคาสภาพแบบนี้นะครับ ฝากไว้พิจารณานะครับ กับราคาและสภาพกิ๊บๆแน่นอน ภายในยังสวยสะอาดแล้วก็ดูดีมากๆนะครับ สีสวยภายในงามภายนอกก็งาม เอาไปใช้งานอำนวยความสะดวกเดินทางใกล้ไกลสะดวกปลอดภัยประหยัดทนทานดูแลง่ายอะไหล่หาได้สบายใจนะครับ เครื่อง 1,500 เกียร์ออโต้น้ำมันล้วนครับ เดิมๆนะครับ สีสวยสภาพดีชุดแต่งก็ทำมาเรียบร้อยนะครับ โดยรวมสวยสมบูรณ์ครบจบแน่นอนใครได้ใช้งานคุ้มมากๆนะครับสำหรับตัวนี้ Honda City 1.5 Auto นะครับ ตัวท็อปสุด SV ชมเช็คดูรถทดลองขับมีนบุรีไลน์ได้ติดต่อได้ครับ ติดต่อมาเลย